อย่างเนาะค่ะพี่น้อง ไปหาหน่อไม้ปะ พี่น้องพาไปหาหน่อไม้ พาไปหาหน่อไม้เนาะแดดแดดดิพี่น้องพาแดดถึงยัง กันข้ามสวน ไปหาเปิดคือว่าท่านได้เห็นอยู่ ว่าท่านได้เห็นอยู่โอ้ยพี่น้องพวกกระซับตื้นโพด นี่ มันได้แต่หยอด แต่มือเดียวให้ฉันพ่อพอตาแล้วว่ะ เอ้า มาผู้เดียวดิพี่น้อง เบิ่งปลาไผ่ไปก่อนเดี๋ยวสิให้เบิ่ง โทรศัพท์ข่อยสิตกบัดนี้ล่ะ ค่ะพี่น้อง อืม เนาะค่ะ บ่ได้แกงค่ะ นี่ได้สองนอก็พอแล้วมาแต่ว่าได้ยินแม่เย่ แม่เฒ่าละวานแม่เย่เฒ่าละวาน พ่อตาวาน มีหน่อไม้ไผ่บ้านว่าซั่นว่า เอ้า มาผู้เดียวดิพี่น้อง เบิ่งปลาไผ่ไปก่อนเดี๋ยวสิให้เบิ่ง โทรศัพท์ข่อยสิตกบัดนี้ล่ะ นี่อยู่ว่าซั่นว่าโอ้ก็สร้างโอ้พี่น้องว่าไงข่อยซับปด ที่ว่าก็ซ้ำเดียวโอ้สองนอนนั่นน่ะนอนหนึ่ง นี่พี่น้องได้แล้วเห็นบ่นี่ พี่น้องตั้งกล้องไว้สิลบบ่นี่ ไว้ใส่ก็บ่ดี <laughs> พาพี่น้องมาหาเนาะ ทำไมเนาะมาผู้เดียวเนาะจังซี่แหล้วเนาะซับมือเดียวบ่ได้ บ่ได้ดอกโอ้สิได้บ่เนาะพี่น้องบ่นี่ โอ้ย อยู่ไสเนาะบ่นี่ โอ้นี่พี่น้องนี่ ว่ามีนอสองนอว่าซั่น บ่นอใหญ่อยู่ไสอีกเนาะนอหนึ่งบ่นี่ ถ้าพี่น้องเอาไปแกงเมียดใส่ถุงยาง ใส่ถุงยางเพราะว่าสับมือเดียว มือนั่นแกงได้หน่อไม้ไผ่หวานมันก็สิอ่อนแน่นี่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันหน่อไม้ไผ่บ้าน ไผ่บ้านนี่อยู่ว่าซั่นว่าโอ้ก็สร้างโอ้พี่น้องว่าไงข่อยซับปด ที่ว่าก็ซ้ำเดียวโอ้สองนอนนั่นน่ะนอนหนึ่ง นี่พี่น้องได้แล้วเห็นบ่นี่ โอ้สิได้บ่เนาะพี่น้องบ่นี่ โอ้ย อยู่ไสเนาะบ่นี่ มือนั่นแกงได้หน่อไม้ไผ่หวานมันก็สิอ่อนแน่นี่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันหน่อไม้ไผ่บ้าน ไผ่บ้านบ้านหนูเอิ้นหน่อไม้ไผ่บ้านเนาะค่ะเนาะบ่แม่นหน่อไม้เขียว ก็ได้พายางตากแดดไปจักหน่อย ยางลัดสวนไปดิพี่น้อง สวนพื้นที่นี่โอ้ย มาพี่ ไม่ได้อยู่พี่น้องค่ะ จับมือเดียว อือ อือ อือโอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้องมือเดียวสวัสดีค่ะพี่น้องปกปลายสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพามา มื้อเช้าพาไปจำเป็น มาเอาหน่อไม้ผู้เดียวมันต้องสับแต่ได้จังซี่แหละพี่น้อง ได้แล้วสองนอน สองนอนค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณนี่แล้วว่านอนหนึ่งแต่เต่ามันตัวนี้ว่าแม่นนอ จับมือเดียวเลยป่ะพี่น้อง อือหือ อือหือเฮาย่างแอบๆไปทางพุ่นเบิ่งกัน ได้พอแกงโอ้หน่อยเดียวกับพอแกงเลยพี่น้องไปเมียดกัน บ่ต้องเอาหลาย ถ้าเอาเกิดเอาหลายไปแล้วก็ กินว่าพี่น้องย่างละสวนมา แล้วพ่อกาคาบไข่ ไปพี่น้องพ่อกาคาบไข่แล้ว เห็นไข่ปลาเฮา ฟังมื้อนั้นแกงได้หน่อไม้ไผ่หวานมันก็สิอ่อนแน่นี่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันหน่อไม้ไผ่บ้าน ไผ่บ้านกันว่าใหญ่ก็เสียว นี่ พี่น้องนี่นี่นี่ไว้ใส่ก็บ่ดี <laughs> พาพี่น้องมาหาเนาะ ทำไมเนาะมาผู้เดียวเนาะจังซี่แหล้วเนาะสามผู้เดียวบ่ได้ บ่ได้ดอกหาเห็ดปานนี้ก็สิพามาหาแนวเมียด เมียดก็คือเอาไปแกงใส่เห็ดนั่นล่ะค่ะพี่น้อง คืออะไรพาพาเฮาไปเบิ่งกัน มีเสียมก็สิเนี่ย เนาะค่ะเนาะสองเนาะก็พอแล้วบ่ต้องใส่หลาย บ่ต้องใส่หลายนะพอตามมาแล้วรักหน่อไม้ข่อยว่าซั่นวะ อ้าวพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องได้แล้วหน่อไม้ ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปจนจบทั้งโทรศัพท์ตก ครีเอเตอร์นี่แหละค่ะบ้านหนูเอิ้นหน่อไม้ไผ่บ้านเนาะค่ะเนาะบ่แม่นหน่อไม้เขียว ได้พายางตากแดดไปจักหน่อย ย่างลัดสวนไปดิพี่น้อง สวนพื้นที่นี่โอ้ย มา ใช่เดี๋ยวพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง เบิ่งเตาอัน ให้เบิ่งอัน เสียงพ่อตามาแล้วหมดเสียดายเอาไปเซตู้ไว้ก็บ่แซ่บพี่น้องค่ะ มันไม่อร่อยมัน <coughs> เนี่ยหือ น้องเนี่ยหือ น้องใหม่ไผบ้านพี่น้องโอ้ยสิได้บ่น้องพี่น้องบ่นี่ โอ้ย ไม่ใช่น้องบ่นี่ หมดเสียดายเอาไปเซตู้ไว้ก็บ่แซ่บพี่น้องค่ะ มันไม่อร่อยมัน <coughs> เนี่ยหือ น้องเนี่ยหือ น้องใหม่ไผบ้านพี่น้อง หายางออมหาห้วย สร้างว่าเถอะพี่น้อง หมดเสียดายเอาไปเซตู้ไว้ก็บ่แซ่บพี่น้องค่ะ มันไม่อร่อยมัน <coughs> เนี่ยหือ น้องเนี่ยหือ น้องใหม่ไผบ้านพี่น้องเฮายางแอบๆไปทางพุ่นเบิ่งกัน ได้พอแกงโอ้หน่อยเดียวกับพอแกงเลยพี่น้องไปเมียดกัน บ่ต้องเอาหลาย ถ้าเอาเกิดเอาหลายไปแล้วก็ กินว่าค่ะสับมื้อเดียวสิได้ต้นน้ำใหม่สองหน่อยนี่แหละค่ะไปเมียดบ่เอาเมียดหลาย แต่ว่าพอตาว่า หน่อหวานก็มีอยู่หน่อหนึ่ง แต่บ่ได้ดอก เอ้า มาผู้เดียวเดิพี่น้อง เบิ่งปลาไผ่ไปก่อนเดี๋ยวสิให้เบิ่ง โทรศัพท์ข่อยสิตกบัดนี้ล่ะ คนหลายๆได้จ้าที่รับชมคลิปจุกๆค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยพุ่นพี่น้องแหนงมัน ก่อนน้ำใหม่ไผ่บ้าน ข่อยจังได้สิเอาได้บัดนี้ มาผู้เดียวบ่ได้แกงค่ะ นี่สองนอก็พอแล้วนี่นี่แล้วว่านอหนึ่งตาเต่ามันตัวนี้ว่าแม่นนอ จับมือเดียวเลยป่ะพี่น้อง อือหือ อือหือกันว่าไงก็เสียว นี่ พี่น้องนี่นี่มือนั่นแกงได้หน่อไม้ไผ่หวานมันก็สิอ่อนแน่นี่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันหน่อไม้ไผ่บ้าน ไผ่บ้าน หายางออมหาห้วย สร้างว่าเถอะพี่น้อง นี่อยู่ว่าสันว่าโอ้ก็สร้างโอ้พี่น้องว่าไงข่อยซับปึ๊บปึ๊บ ที่ว่าก็ซ้ำเดียวโอ้สองนอนนั่นน่ะนอนหนึ่ง นี่พี่น้องได้แล้วเห็นบ่เนี่ย โอ้ เอา เอาผู้เดียวดิพี่น้อง เบิ่งปลาไผ่ไปก่อนเดี๋ยวสิให้เบิ่ง โทรศัพท์ข่อยสิตกบัดนี้ล่ะ ถ้าได้อยู่พี่น้องค่ะ จับมือเดียว อือ อือ อือโอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้องมือเดียวสวัสดีค่ะพี่น้องปกปลายสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพามา มื้อเช้าพาไปเนี่ย เนาะค่ะเนาะสองนอก็พอแล้วบ่ต้องใส่หลาย บ่ต้องใส่หลายนะพอตามมาแล้วรักน้องใหม่ข่อยว่าซั่นว่า หายางออมหาห้วย สร้างว่าเถอะพี่น้อง ไว้ใส่ก็บ่ดี <laughs> พาพี่น้องมาหาเนาะ ทำไมเนาะมาผู้เดียวเนาะจังซี่แหล้วเนาะสามมือเดียวบ่ได้ บ่ได้ดอกมาแต่ว่าได้ยินแม่ใหญ่ แม่เฒ่าละวานแม่ใหญ่เฒ่าละวาน พ่อตาวาน มีหน่อไม้ไผ่บ้านว่าซั่นว่า โอ้สิได้บ่เนาะพี่น้องบ่นี่ โอ้ย อยู่ไสเนาะบัดนี้ โอ้นี่พี่น้องนี่ ว่ามีหน่อสองหน่อว่าซั่น บ่หน่อใหญ่อยู่ไสอีกเนาะหน่อหนึ่งบัดนี้ ให้พี่น้องเอาไปแกงเมียด ทันได้อยู่พี่น้องค่ะ จับมือเดียว อือ อือ อือโอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้องมือเดียวคือหยังเนาะค่ะพี่น้อง ไปหาหน่อไม้ปะ พี่น้องพาไปหาหน่อไม้ พาไปหาหน่อไม้เนาะแดดแดดดิพี่น้องพาแดดถึงยัง กันข้ามสวนโอ้สิได้บ่เนาะพี่น้องบ่นี่ โอ้ย อยู่ไสเนาะบัดนี้ กันว่าใหญ่ก็เสียว นี่ พี่น้องนี่นี่นี่ ใช่แบบนี้พี่น้อง มาค่ะพี่น้อง เบิ่งเตาอ่อน เห็นเบิ่งอัน เสียงพ่อตามาแล้ว สวัสดีค่ะ พี่น้องปกปลายสุขุสุขคนค่ะ พี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพามา มื้อเช้าพาไป สวัสดีค่ะ พี่น้องปกปลายสุขุสุขคนค่ะ พี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพามา มื้อเช้าพาไป เกือบพอยกระแห้งบ่ดีแห้งยางออมหาหน่อไม้บัดนี้ เนาะโอ้ยห้อยพ่อตาค่ะพี่น้อง อืม เนาะค่ะ เนาะบ่หอยข่อยเงืดแท้ โอ้หน่อไม้พี่บ้านน้ำหลายพี่น้อง น้ำหลาย